สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในรายการ The Good Radio
เฮ้ยใช่ไหมนะ
เอ้ย เอ้ยใครใคร spoil อ่ะใคร spoil อ่ะ
โอ๊ย เฮ้ยใครใคร spoil อ่ะ
อุ้ยไม่มีไม่มี
เอ้ยใคร spoil อ่ะวันนี้เราอยู่ในรายการ MinerKunG ก็คือวันนี้นะครับทุกคนเรามี Data Pack ตัวใหม่มานะผมก็คือเป็น Data Pack ที่ว่าเราตดแล้วอ่ะเราจะให้ของอ่ะพี่ตุลลองพี่กุลลองกดตดตดตดนี้พี่
ใช่
พี่กุลตดดิ
ก็เมื่อกี้ตกไปแล้วนี่
นี่นี่โชว์โชว์โชว์ดูนี่
อุ้ยอุ้ยตดตดเอาปูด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 ดู
นี่นี่ตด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 โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ยแรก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 
โอ้ยโอ้ยของเต็มหมด
แรกแรก
โอ้โอ้
เลย
achievement ขึ้นเลย achievement ขึ้นเลย
เจ๋งอ่ะนี่ก็คือก็คือนี้คือเรา Data Pack ในวันนี้นะครับผมอ่านั่นเดี๋ยวเราเราคือเป้าหมายในคลิปนี้ก็คือการไปตีมังกรนั่นเองนะครับผมเก็บของก่อนดีกว่าเราจะขยันตดตดเข้าไปเรื่อยๆตดอีกตดพี่ขี้จะหมดตูดแล้วพี่ขี้ผมจะหมด
เก็บยังไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ตูดแล้ว
<laughs>
ใจเย็นครับใจเย็นครับน้องหมอ
เอ้ยนี่ไงได้ที่ขุดแล้ว efficiency สามห้าวันนี้มาดีกว่าเอ้ยอันนี้ของดีอันนี้ของดี
ทำไมมันไม่มี
พี่คือแป๊บเดียวผมก็จะได้ของหมดตัวแล้วเนี่ย
ทำไมไม่มี และและหมดตูดยัง
ขี้อะหมดตูดแล้วอะไรอ่ะ
เป็นไงโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงโชว์ของเต็มพื้นเลยอะไรเนี่ย
<laughs> ของเต็มพื้นเลยก็คือเราตดไงพี่
ของเต็มพื้นเลย
เราตดแล้ว
นี่ <laughs> นี่นะทุกคนเราตด
เสียงเสียงเอฟเฟกต์
นี่ item ออกมาเป็นล้านเลยทุกคน
เอ้ยนี่เราตดแล้ว
เดี๋ยวนะทำไมผมเห็นปลาหมึกข้างใต้นี้อะ
ไม่นะเราได้เวลาช่วยน้องแล้วเราลงไปช่วยเขาหนึ่ง
น้องออกมาเร็วเราช่วยไงดี <laughs> โอเคช่วยอย่างนี้
ช่วยแล้ว <laughs> น้องเขาจะได้ไม่หนาวไงพี่อ่ะก็คือ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เอ้ยเอ้ยผมโดนขังผมโดนขัง
เดี๋ยวเราจะไปตีมังกรนะ
ช่วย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 เจอกินเร็ว
ช่วยช่วยช่วยเดี๋ยว target โอเคใครมันเอาเหล็กมาปิดไว้เนี่ย
นั่นสิเฮ้ย
เป้าหมายในคลิปนี้คืออะไรครับทุกคน
โอ้ย ก็คือการไปตีมังกรนั่นเองนะอ่า
ไอ้นี่นี่ดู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 
เออ
เอ้ยเอ้ยไปไปไปนรกไหมไปนรกไหม
อือหือไปนรกเลยเหรอ
เนี่ย obsidian
ไปไปดิไปดิเราเราได้เออเก็บ obsidian ตามพี่มา
มีไง obsidian คือพวกผมแบบว่าเปิดคลิปมาแป๊บเดียวนะได้ได้ obsidian เป็นนรกแล้วอะ
เออมันมันในไทยไม่มีใครทำได้นะไงอ่านี่เดี๋ยว
โคตรตึงอะ ไปแล้วเอาไฟแช็กไหนอะ
เราเราตดได้ไงลองตดดูไหมโอ้
กดเอาไปแช็ค
เราตดแล้วมีไฟแช็กไหมอะ <laughs>
โอ้ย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 
เกินปะเนี่ยผมเกินปะเนี่ย
เดี๋ยวนะ มีมีลูกธนูแต่ไม่มีธนูให้
มันต้องมีคาทานูมาสิของโอพี
ใช่มีแต่ดาบแต่ไม่เป็นไรผมว่าดาบอันเดียวน่าจะไหวแหละ
เออเนี่ยพี่เราใช้ดาบอันเดียวโอ้พี่ตอนนี้คือผมจะบอ
ไหนลองตรวจเพิ่มดิ
ใช่
กว่าเฟรมผม drop มากเหลือหกสิบ
ไม่เป็นไรทุกคนผมยังเฟรมปกติดี
ใช่ผมยังเพลงปกติดีร้อยยี่สิบสาม
โอ้ผมเป็นคนเปิดเซิร์ฟไงโอ้ของเต็มไปหมดเลย
<laughs> โอเคแล้วเราจะไปหาไอ้นั่นมาจากไหนอะเฮ้ย gravel มี gravel นี่
เออ gravel อ่ะเรามีเหล็กอ่า
ตรงนี้มี gravel ครับทุกคนนี่ไงได้ได้ flint มาแล้วได้ flint มาแล้วได้ flint มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวของเยอะเกินหยิบ flint ไม่ได้
ผมขอหา pick ผมขอหา
flint
pickaxe ดีๆก่อนแล้วกันเฮ้ยตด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 
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมาจุดกันคนจึ๊บ
นั่นนี่ตัว
อ่า
นี่ไปเลย
ไปเราไปตรวจใน Nether ดีกว่าเราไปตรวจใน Nether ดีกว่า
เราไปตรวจใน Nether
แล้วช่วยตรวจ
ไปฮะทุกคน
ตรวจตรงนี้ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
นี่
ไหน
นี่มาถึงแล้ว
ว่าแต่เราเราเรายังไม่มีอาหารอะไรกินอะไรทุกคนโอ้แอปเปิลทอง
วาด
enchant ไหนไหนไหนขอดูหน่อยว้าว
ขูดโคตรมันอะ
ได้มัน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 ้
โอ ในนรกมืดจังอะ
ผมหาทางออกไม่เจออะเราจะออกไปทางไหนบ้าง
เดี๋ยว ให้คนต่อไปเพิ่มแสงอีกทีนึง ไหนไหนไหน
โอ้เร็วมากเร็วมาก
เร็วมาเร็วกุลมาด้วยกัน
นี่ไงนี่ไงใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ไหนไหนไหนโชว์ เฮ้ยอะไรโชว์เอออะไร
ถมกันไฟไง
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
โอ้นี่ไงผมลงมาตรงนี้นี่
ผมกันไฟไง
ผมคือไม่อยากกดย่อไงกดย่อแล้วของมันออกอะ
<laughs> นี่พี่พี่ดูนะผมจะเผาขยะ
ไหนเฮ้ย ขอเผาบ้างดิ
เอาแล้ว
โคตรรวยอ่ะ
ของมันเยอะเหลือเกินอะ
ฝนฝนโชว์ฝนตกฝน
โคตรรวยอ่ะตอนเนี้ย
เฮ้ยเผลอโยน
ตกฝนตก
pickaxe ลงไปข้างล่าง no
<laughs>
มีข้างบนนี่มันเลือกสารของได้ตามสบายเลย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวขอโยน
เอ้ยพี่พี่
everything โยน everything ลงไปข้างล่างก่อนโหเยอะเกินไปละ
เอ้ยแต่แถวนี้มันเล็กเกินแต่แถวนี้มันเล็กเกินไปอ่ะ
ฝนฝนตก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 
เอ้ยฝนตกเป็น
ฝนตกเป็น item
item เอ้ยพี่เรา
<laughs> เฮ้ยเราไม่เคยรวยขนาดนี้มาก่อน
ใช่ผมไม่เคยรวยขนาดนี้มาก่อนเลยเอ้ยด้านหน้าเป็น
เออเอา
biome ไหมเนี่ย
ไหน biome อะไรอ่ะน้องโช
มันเป็นไอ biome ไอต่อบล็อกยากเลยเออหินมาไม่มันเป็น soul sand อะพี่แต่ผม
<laughs> อ๋อ soul sand เหรอ
ผมไม่อยากต่อต่อบล็อกเลยเนี่ย
โอ้โหต่อ
ช่วยดูช่วยช่วยดูพื้นด้วยครับระหว่างทางมาเนี่ย
ต่อบล็อกยังไงให้รวย
<laughs>
ไม่ <laughs> แล้วพี่ดูดิของมัน drop ลงมาเรื่อยๆเลยอ่ะ
<laughs> เออ
พี่เอาจริงๆไหม
โอเคไม่เป็นไรในนรก frame rate แล้วน่าจะเยอะอยู่
ผมมีอะไรอยากจะบอกพี่ ผมมีอะไรอยากจะบอกพี่
ว่าไงน้องว่าไงจ๊ะเฮ้ย โอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยทำไมเขา
ชุดพี่มีไฟไหมชุดพี่มีไฟ protection ไหมอ๋อมีแอปเปิลทองนี่ว่ามาเร็วมาเร็วกินแอปเปิลทองแล้วจะโดดลงมา
เอ้ยนี่พี่ของพี่มีไฟ protection ไง
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
เออพี่พี่กินได้ไหมทองมาดิ
ใจว่านั่นคือ Enderman
ใช่ พี่ว่านะเราจะต้องเราจะต้องไปเอาเอ่อตาย Enderman Ender Pearl ใช่
ใช่แต่แป๊บนึงนะ
ใช่
ไอ้พวกนี้มันมี
หา
drop Ender Pearl ใช่ไหมไม่มีแฮะ
เฮ้ยพี่เรามีทองนี่
โอเคไม่เออว่าเรามีทองแล้วเราทำอะไรอ่ะ
เออไปแลกกับ piglin ไงไปแลกกับ piglin
แต่ biome นี้ไม่มีนะ
เออว่า
biome นี้ไม่มีนะ
เออ biome นี้ไม่มี piglin ไปไปไป
นั่นไงนั่นไง biome นู้นมี
biome นี้มีแต่ skeleton
อยากได้ปีกมา
ผมว่ามันไม่น่าจะมีปีกนะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปแลกกับ
โอ้ย
piglin ก็ได้เดี๋ยวเราออกจาก biome เนียนก่อนทุกคน
ใช่นี่ด้านบนนั้นมีพอดีเลย
โอ้ยกดกด shift แล้วของบออกมาอีกแล้ว
เฮ้ยบาคูน่ามาทาท่า
สนุกกันให้สะใจ
ไปเลยโหรวยมากรวยมากโอ้
โคตรรวยอ่ะเอาเอาจุ่มลาวาไปแล้วนะ
เอาเอาเอาจุ่มเลยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ฆ่าลูกมันเดี๋ยวพี่ฆ่าลูกมันนี่ เฮ้ยพี่เจอ piglin ทองทอง piglin เอาทองไปเอาทองไป bro
เอาทองไปเอาทองไปเอาของไป
เอาทองไปเลย bro
โอ้ยเอาของไปเอาของไปนี่เอาทองไปเออแลกมา
มีตัวบล็อกมีตัวบล็อก มันมันใส่เกราะมันใส่เกราะเต็มเลย
<laughs> สวัสดี
เฮ้ย
<laughs> นายแย่งเกาะ
ว่าแต่มันไหนคืออันนี้พี่ไม่รู้แล้วว่ามัน drop อะไรมาให้เราเนี่ย
น่าจะหายในโพได้อย่างไร
อ๋อนี่ไงมัน drop ไอ้นี่มาให้เขาเรียกว่า Crying Obsidian อะไรวะมัน drop ของโคตรกากเลยน้อง
นี่บล็อกทองเลยนะเว้ย
เฮ้ยมันแล้ว
แล้วเราจะหา Eye of Ender ได้ที่ไหนเนี่ย
Ender Pearl อยู่ไหนอะ
เออ Ender Pearl อยากได้ Ender Pearl เว้ย
แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ตอบอ่ะ
นั่นแหละ
มัน drop อะไรมาให้เนี่ย
ทำไมนายมันกายอย่างเงี้ย
เฮ้ย drop ของกากจังอะเราอะแล้วไหน Nether Fortress
นี่พี่ตรง นี้
Nether Fortress ที่โชว์ว่า ตรงไหนประหนึ่งพี่มองไม่เห็นเดี๋ยวพี่ไปหา
นั่นไง โอ้ยมันก็คือทองเหมือนกันแหละจะดูอะไรนักหนาวะ
ไหน โอ้นี่ไง Nether Fortress ว้าว
ไม่พี่แล้วผมสงสัยว่ามันจะเปลี่ยนเกาะไปเปลี่ยนเกาะมาทำไมเนี่ยตัวเนี้ย
<laughs> โลภไงมันละโมบโลภมากเว้ย ไอไอพวกเนี้ยเราถ้าเราถ้าเราไม่แลกของมันนะพี่ฆ่ามันหมดแล้วเนี่ย
เรามาตีเบสก่อนนอนดีกว่า
<laughs> เรามาเรามาจัดการ base ก่อนดีกว่าทุกคนไป
ไปเราไปตีเบรกกัน
โอ้ยทาง emerald โอ้ my gosh
อืม ทางที่รวยที่สุด
มีใครรวยกับพวกเราอีกไหมเนี่ยตอนนี้เนี่ย
มิสเตอร์บีไง
อืมมิสเตอร์บิท
เฮ้ย
นั่นไง
ไหนไหน spawn monster ไหน spawn blaze เฮ้ยได้ยินเสียงไฟไหม้
นั่นสินี่ไงเสียงนี่สปาว
อย่านะเอ้ยนี่ไง
เอ้า
มีใครมี looting บ้าง
ไม่มี loot ไม่มี
เพิ่มเปอร์เซ็นต์
looting เลย ไหนมัน drop ไหมไม่ drop เหรอ
สวิตเอท
เฮ้ยตรงนี้มีอีกตัวนึง
นี่ไง นี่ไงมีดาบ looting
เออเอาเลยเอาเลย
เพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปอยู่ไหนอ่ะว้าพี่ล่วง
เราแรกของเลยเนี่ยพี่พี่อยู่ไหนกันเนี่ย
พี่ไม่มีดาบ looting อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครมาเล่ามันจำกัดปิดอยู่
เอา blaze blaze มันอยู่ตรงนี้แล้วผมจะตีไม่
เอ้า
ก็เลยขึ้น
เบส
blaze rod ตกลงไปข้างล่างอ่ะเข้าตัวปะ เข้าตัวกุลปะ
ของเต็ม
<laughs> แย่แล้ว
เออแย่แล้วอันเดี๋ยวพวกผมขอไปหาแบบขอตัวไปหาเบสและ
และ และและ
Ender Pearl กันสักครู่นะครับผมอ่า
โอเค ได้ครับ
เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีกันพี่ผมว่าผมเราน่าจะใกล้แล้วแหละเนี่ยเราขุดลงมาโอ้จากวันนั้น
ไป โอเค
ไปพี่เดี๋ยวผมลองขุดดูดีกว่า
ใช่แล้วคุณลงมา
เราขุดมาไกลมากเลยเนี่ย
เออขุดมาไกลอ่ะ
ไกลพอสมควร
พี่
เมื่อกี้เป็นไงมั่งกว่าจะหา blaze เจอ
โอ้
กว่าจะหากว่าจะได้ blaze ก็ได้อะไรแต่ละแท่ง
กว่าจะ drop แต่ละตัว เอ้ย
โอ้
ไม่เรา
เอ้ยนี่ไง
my god
ไม่ผมมี looting ไงมันก็เลยเพิ่มเปอร์เซ็นต์อุ้ย
เจอแล้ว
เออ
แต่ที่อยาก
โว้
เอ้ยนี่ไง
คือ Ender Pearl
อุ้ยเอาเจอเจอเลยเหรอ
เอาเจอเลยเอ้ยเจ๋งว่ะ
โอ้ my god
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน
อะไรเออ
เดี๋ยวฟิต
อุ้ยโชว์มี Ender Pearl อย่างเยอะเอ้ย Ender Eye of Ender ดิโชว์ขึ้นมา
ตดตดตดใส่กันคือเป็น
เออตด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 ใส่ตดใส่ตดใส่พี่ตดใส่
ตัวใส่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 อู้
เออปูดปูดปูด
โอ้ยปูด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 
ไปไปไปสาม ห้าสี่สามสองหนึ่งลงไปเลย
ไปเลยอ่ะเอ้า โหเราอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยเราเกิดมาตรงนี้เราขึ้นแมงบนกันดีกว่าทุกคน
ไปไปไป
เราเอาบล็อก emerald ไปเลยนี่ต่อขึ้นไปด้วยบล็อก emerald คนอะไรรวยๆเอา
ผมผมอยากลองไอ้นี้ว่ะพี่
ต่อเอจี
ต่อบล็อกด้วยบล็อก netherite อะ
ต่อด้วยบล็อก netherite เหรอ มีเหรอโอ
มาพี่
้
กำลังขึ้นไป
เราได้เวลาตีมังกรแล้วเว้ย
รถก็เดิมอีก
<laughs>
เรารวยขนาดไหน
ถ้าพี่ ถ้าถ้าพี่ตกโอ้ย
เอ้า
เอ้า
เอ้า MinerKunG
<laughs>
หมดยังหมดยังข้างบนหมดยัง
ใกล้แล้วยังตรงนี้หมดยังวะ
โอ้ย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 จะตาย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 
ไอ้เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวผมว่าไม่ถึง
ไม่กุลตายรอบที่เท่าไหร่
<laughs> รอบที่ X
เราเราที่สี่
<laughs> รอบที่ X
ปึ๊บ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 
มาเฮ้ยเร็ว Ender Dragon รีบลงมาเอ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมังกรมันกำลังลงมาแล้วทุกคน ตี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 
ไหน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 
นี่นี่มังกรลงมาแล้วทุกคนโอ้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 
โอ้ยโอ้ยมันเอาปีกมันเอาเอามันเอาปีกตี
โอ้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 ปีกร้ายแรงมากทุกคนไปไปตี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 
ตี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 โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อ่ะอ่ะ เอาลงมาแค่เนี้ย ลงมาพอเป็นพิธี ใครมีธนูบ้าง
ไม่มีอ่ะมันมันมันให้เลย
ลงมาลงมาช่วยกันตีช่วยกันตี
เฮ้ยลงมาแล้วทุกคนลงมาแล้วลงมาแล้วตีเลยตีทุกคนตีเร็วก่อนที่มันจะไปอีกรอบ
ตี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 จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ยไม่
เอ้ย <laughs>
ไม่
ไม ขอ
นี่เรามีกันสามคนเลยยังฆ่ามันไม่ตายเหรอเนี่ย
นั่นสิ
นี่
โอ้ยโอ้ย
สุดยอดเลยมังกรลงมาระเบิดระเบิดระเบิด อ้ามังกร ไม
ระเบิดมาก่อน่เลยระเบิดคน
เฮือ
เอ้ยแอะ
โจ
ไม
โอ้ย่โอ้ย
พี่จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่เองตูม
เอ้ ย
เย
โอเคนะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมก้ดไลค์แชร์กดแชร์ได้โอเคกดใจก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าผมอยากให้คลิปหน้าทำคลิปอะไรอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ
เฮือ บ๊ายบายทุกคนมังกรตายแล้ว
คอมเมนต์กันด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
เย้